ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว War of the Visions Final Fantasy Brave Exvius ทุกๆคนนะฮะ ก็วันนี้นะครับมีตัวละครใหม่เข้ามาอีกแล้วนะ เราก็จะมาทำซีรีส์เดิมเลย เปิดเพชรเพื่อหาตัวละครใหม่ แต่ว่าตอนก่อนนะมัน หนึ่งหมื่น เพชร The Series ใช่ไหม คือจะบอกว่า คือถ้าแกเอาตัวใหม่เข้ามาทุกสัปดาห์แบบนี้นะ ฉันเก็บไม่ทันโว้ย หนึ่งหมื่น นะ <laughs> นะครับ จริงๆมันก็ถ้าเกิดจะเก็บให้ทันมันก็ทันแหละ แต่ผมเอาเพชรบางส่วนไปซื้อเศษตัวเฟเรดิก้าในร้านค้าไง มันก็เลยไม่ครบนั่นเองนะฮะ แต่อ่ะไม่เป็นไร หกพัน ก็ หกพัน เพราะว่ามันเปิดครั้งละสาม มันเปิดครั้งละ สองพัน เนาะ เพราะฉะนั้นเปิดได้สามครั้งก็คือ หกพัน เพชรนั่นเองนะฮะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่า หกพัน เพชรเนี่ย จะได้ตัวละครใหม่หรือเปล่านะครับ อ่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ อ่า สำหรับตัวละครใหม่นะครับ ชื่ออะไรนะ <laughs> จำชื่อเธอไม่ได้ ฉันจำชื่อเธอไม่ได้ เอ่อ เยอร์มานะฮะ เยอร์มาเป็นตัวละครสายไวกิ้งนะครับ เป็นทาส ไม่ใช่ทาส เป็นอาชีพไวกิ้งนะครับ อาชีพหลัก แล้วก็อาชีพรองเป็น knight กับเป็น thief นั่นเองนะครับ ส่วนนอกจากตัวละครหลักเยอร์มาเนี่ยที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็ยังจะมีมอนสูรามูเข้ามาด้วยนะครับ เป็นการ์ด vision เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าใครตามหาการ์ดสำหรับสายเวทมนต์อยู่รามูเป็นการ์ดที่ค่อนข้างโอเคเลย เพราะเมื่อกี้แอบเห็น status เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เอ่อ เห็นแอบเห็น ability เนี่ยรู้สึกจะบวกพลังเวท สามสิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง ซึ่งบวกให้เยอะมากๆ ใส่ให้ตัวเวทยิงตูมตามนึงก็เรียบร้อยนะฮะ อ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยบวกเวท สามสิบเปอร์เซ็นต์ รุนแรงมากจริงๆนะครับ อ่ะ โอเค มา ถ้าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา งั้นเรามาเปิดตู้นี้ หกพัน เพชรกันเลย ดูว่าจะได้เยอร์มาหรือลามูบ้างหรือเปล่านะครับผม สองพัน เพชรแรกนะฮะ ออกมาเถอะ <laughs> คือเยอร์มาไม่มาก็ได้ไม่เป็นไร แต่ขอลามูได้โปรด คือไม่ไม่มี ไม่มี อ่ะเรียบร้อย จะว่า โอ้โห <laughs> คุณพระ เอางี้กันเลยเหรอ คือจะบอกว่าตั้งแต่การ์ดแจกมาที่เป็นไซเลนนะฮะ ก็ไม่เคยให้มนต์อสูรตัวอื่นที่เป็นแบบ แรง ยู อาร์ เลย อิฟริตก็ไม่มี โกเลมก็ไม่ได้ ชีว่าคราวที่แล้วก็ไม่ได้ คือเศร้าจัดๆ แต่เรียบร้อย ซาโบเทนนี่มาบ่อยมาก อ่ะ โอเค ตัวสุดท้ายนะฮะ สำหรับ สองพัน เพชรแรกมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า จะกลายเป็นลุงหรือเปล่านะครับ หนึ่ง สอง เปลี่ยนสี ยับ <laughs> แตก แตกไปแล้วหนึ่งตู้ สองพัน เพชรนะฮะ อ้าวโอเค ไม่เป็นไร เรายังเหลือโอกาสกันอีก สองครั้งด้วยกันนะครับ เพชรที่ สี่พัน นะฮะ go เฮ้ย collect unit ว่ะ ได้ unit ใหม่อ่ะ ไม่รู้แหละ อะไรก็ไม่รู้ แต่ได้ unit ใหม่อ่ะ <laughs> อ่ะ อย่าเพิ่งดีใจไป ได้ข่าวว่ามี มี อ่า <laughs> อะไรไม่รู้แหละ ฉันรู้ว่าฉันได้ ยู อาร์ แล้วหนึ่งตัว จะเยอะมาก จะตัวอะไรก็ได้ ฉันได้ ยู อาร์ แล้วหนึ่งตัว ฮ่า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  ระหว่างทางเนี่ย ช่วยเปลี่ยนสีกันหน่อยได้ไหม คือไม่ต้องซื่อสัตย์กับสี โอ้โห การ์ดตรงนี้สามใบเนี่ย เปลี่ยนเป็นสีลุ้งสักใบเหอะขอร้อง อยากได้จังเลยลามูเนี่ย นะ เป็นชีว่าก็ได้ อิฟริตก็ได้ โกเลมก็ได้ ไม่เปลี่ยนเลย <laughs> ไม่เปลี่ยนเลย เงียบสนิท อืม ซาโบเทน อีกแล้ว อย่างนั้นเลย โอเค นะฮะ เราก็เดินทางกันมาถึง ยู อาร์ ของเรากันแล้ว ซึ่งน่าจะเป็นตัวใหม่นะ เห็นบอกว่า collect unit ด้วยนะครับ และตัวที่ออก คือ เย้ ได้ตรงเลทว่ะ ได้แล้วเรียบร้อยเยอะมากนะฮะ ตัวใหม่ประจำตู้ของเราในรอบนี้นะครับผม โอ้ย เอ้ย ได้แล้วเว้ย <laughs> อ่ะ โอเค ไปอีกหนึ่งรอบนะฮะ สองพัน สุดท้ายก็คือเพชรที่ หกพัน มาดูกันว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะครับผม let's go หมุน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 อืม ขอใบแรกเปลี่ยนสีเป็นสีลุ้งแล้วออกลามูมา please หนึ่งสอง เอาวะเบฮิมอสก็ยังดี เป็นใบแรกนะฮะเพิ่งได้เบฮิมอสเพิ่งเคยได้ก็ได้ เบฮิมอสมาด้วย เป็น summon นะครับ อืมชีวิตนี้เนี่ยก็คือจะไม่ได้ จะไม่ได้มนต์อสูรตัวอื่นแล้วจะไม่ได้มนต์อสูรแรตัวอื่นแล้วเอ้ยจะไม่ได้มนต์อสูร ยู อาร์ ตัวอื่นแล้วใช่ไหมนอกจากไซเลนก็คือจะมีไซเลนใช้อยู่แค่นั้นแล้วก็จบ <laughs> ชีวิตโคตรเศร้าเศร้าจัดๆ <sighs> อ่ะตัวสุดท้าย เปลี่ยนเป็นสีทองแน่ๆ แต่ข้ามขั้นเป็นลุงไปเลยได้ไหมล่ะ เอื้อ <laughs> ลุงขาว เรียบร้อย หกพัน เพชรนะฮะก็ก็โอเคก็ได้ได้ได้เยอร์มามาตัวหนึ่งนะฮะได้เบฮิมอสมาใบหนึ่งส่วนที่เหลือก็นั่นแหละ ซ้ำ <laughs> ซ้ำซ้ำเกลือเกลือกันไปนะครับผมอ่ะทีนี้เนี่ยนอกจากตู้ตู้ที่เปิดเพชรเนี่ยของเยอร์มาแล้วเนี่ยใช้ สองพัน เพชรใช่ไหมอ่าอัปเดตรอบนี้นะฮะมีเข้ามาพร้อมกับตู้นี้ด้วยคือโบนัสสองล้านดาวน์โหลดก็จะให้เปิดฟรีสิบครั้งได้หนึ่งทีนะครับการันตี เอ็ม อาร์ บวก นะฮะอย่าลืมมาเปิดกันด้วยนะจ๊ะมีเวลาเปิดให้ถึงอีกหกวันถ้าเกิดเลยไปแล้วก็อดแล้วนะฮะอ่าโอเคมาเรามาเปิดตู้ฟรีกันดูว่าเผื่อจะยังมีโชคหลงเหลืออยู่บ้างในชีวิตนี้ <laughs> นะครับคราวที่แล้วเปิดเฟเรดิน่าไปยังได้ตั้งสองตัวคราวนี้จะไม่ออกมาสองตัวนะเหรออ่ะหนึ่งสองสาม บอกโลภไปแล้วคราวที่แล้วเนี่ยได้ไปสองตัวคราวนี้จะหวังสองตัวอีกเหรอโลภจัง <laughs> โอ้โอ้โอ้อย่าด่าเราอย่าด่าเรา เออไม่เปลี่ยนสีให้เลยเออ โอเคมีสองใบไว้สองใบ เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ใบเนี่ยที่เป็นการ์ดเนี่ยกรุณาเถอะ เปลี่ยนเป็นสีรุ้งให้หน่อยผมเลยอยากได้ลามูมากๆเออไม่เปลี่ยนจริงๆเลย เปลี่ยนสีอืมอีกแล้ว เปลี่ยนสีอืม <laughs> อยากจะร้องไห้ อ่ะอีกสองตัวนี้เปลี่ยนสีให้หน่อยได้ไหมเปลี่ยนเป็นสีลุง ลุงลุงลิงโอเคมากริตเต้ไอมากริตก็ยังได้ได้อยู่ ไปสุดท้ายเปลี่ยนสีหน่อยจ้าหนึ่งสอง อ่าลอเรนโซอย่างง่านเหรอ <laughs> เกลือ เกลือจัดจัดเป็นเลยครับท่านผู้ชมโอเคนะฮะก็ ผลประกอบการก็เป็นไปตามนั้นนะครับสำหรับ หกพัน เพชร เพื่อเปิดหาเยอร์มานะฮะเราเนี่ยเป็นดวงมีเป็นคนที่มีตัวละครเยอะนะแต่เราเนี่ยไม่มีการ์ด artifact เอ้ยเรา artifact อะไรล่ะเราเนี่ยไม่มีการ์ด summon ห้าดาวตัวเอ้ยห้าดาวอะไรล่ะเราเนี่ยไม่มีการ์ด summon ยู อาร์ เลยนอกจากไซเลนชีวิตคือรันทดสุดๆไปเลยอยากได้ลามูอยากได้ชิว่าก็ไม่เคยได้สักใบนะฮะอ่ะไม่เป็นไร ยังไงก็ขออวยพรให้กับทุกๆคนที่ยังตามหาเซอร์มาเอ้ยเยอร์มาโอ๊ยพูดผิดอะไรเยอะแยะที่ยังตามหาเยอร์มาหรือลามูอยู่นะครับก็ขอให้เปิดกันได้เร็วๆนะฮะยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามรับชมกันใครที่ยังไม่ได้ subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็รบกวนด้วยนะจ๊ะปุ่ม subscribe สีแดงๆข้างล่างนะครับผมกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนและไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ